สวัสดีครับผมเฮียหวย Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอ Android ตรงรุ่นกับรถครับ Isuzu D Max All New ครับ <coughs> รถแคปครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวท็อปเลยครับ เดิมครับมีลูกค้ามีจอมาครับ มีจอมีกล้องหลังมานะครับ กล้องหลังเดิมใช้ได้ครบนะครับ เหมือนเดิมชัดมากเลยนะครับ มีแล้วเต้นบอกให้เสร็จนะครับ รุ่นนี้ครับมีตัวรับสายวางสายครับ มีตัวโหมดครับเร่งลดเสียงที่พวงมาลัยนะครับ มีครบทุกตัว สามารถใช้งานได้ทุกอย่างครบเลยครับ ตัวนี้ครบเลยนะครับ โดยที่ไม่มีอะไรหายไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นทุกจุดครับ จอลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์ของ HiNet หรือของค่ายดีคาครับ ตัวนี้ก็มีข้อดีเยอะเลยนะครับ ซึ่งครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการเล่นต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นแอปนะครับที่เป็นดิจิตอลทีวีครับได้เลยนะครับเนี่ย เยี่ยมเลยครับ ช่องต่างๆมีเยอะแยะครับ กดปั๊บก็มาปุ๊บเลยนะ ทันสมัยมากเลยครับ ภาพก็ชัดๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ รวมถึงแอปต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับเอ่อ YouTube อ่าได้เช่นกัน ภาพก็ชัดสวยครับ อันนี้คือเราตั้งให้มันเป็นสีโทนสีดำนะครับ เราจะได้มองไม่แสบตาในเวลากลางคืนครับ รวมถึงนะครับแอปนะครับที่เป็น Google Map ครับก็ได้เช่นกันนะครับ แบ่งสองหน้าจอได้ด้วยครับ อันนี้คือไปนครนายกลูกค้ามาจากนครนายกครับ แบ่งสองหน้าจอได้เช่นกันนะครับ เลือกสองหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ รวมถึงครับแอปอื่นๆที่เล่นได้ครับไม่ว่าจะเป็นครับ ยู เอส บี สองช่องเล่นครับ ซึ่งนะครับของเดิมหนึ่งช่องเล่นใช้ได้ครับ แล้วก็เราเพิ่มให้หนึ่งช่องเล่นนะครับ แล้วก็รวมถึงครับ บลูทูธเพลงครับบลูทูธโทรศัพท์ได้เช่นกันครับตัวนี้ บลูทูธเพลงครับบลูทูธโทรศัพท์แล้วก็มีไมค์บลูทูธสำหรับผู้โทรศัพท์ด้วยครับแล้วพูดได้จริงนะชัดมากๆเลยครับตัวนี้รวมถึงแอป เอฟ เอ็ม ระบบ เอฟ เอ็ม ต่างๆก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมครับวิทยุนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อี คิว ปรับแต่งเสียงนะครับสิบระดับ แล้วตัวนี้ภาครับ เอฟ เอ็ม นี่ชัดกว่าเขาด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าชัดกว่าเขาแล้วก็ อี คิว ปรับแต่งเสียงครับสิบระดับนะครับแล้วก็เป็นการปรับแต่งเสียงครับที่ค่อนข้างจะทำมาชัดเจนครับมีแนวดนตรีให้นะครับชัดเจนมากป๊อปร็อกแจ๊สต่างๆครับครบเลยนะตัวนี้โอ้โหเยี่ยมเลยครับตัวนี้ครับท่านที่ใช้รถ Isuzu D Max All New ครับปีสองพันยี่สิบสามอยู่ครับอยากจะเปลี่ยนจอ Android ตรงนี้ครับสามารถทักหาหมดนะครับมีจอ Android ตรงรุ่นให้เลือกเยอะมากมายครับตั้งแต่แรมสองแรมสี่แรมหกแรมแปดนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับติดตั้งให้ด้วยฝีมือช่างฝีมือที่มีประสบการณ์สูงมากๆครับประสบการณ์มากกว่าสิบปีทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ